สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็นตัวโน้ตบุ๊ก Dell นะครับ Inspiron สิบสี่ ห้าพัน Series นะครับ มาซ่อมในอาการเปิดไม่ติดแล้วก็เมนบอร์ดช็อตนั่นเองนะครับเวลาเสียบอะแดปเตอร์ไปนะครับ ตัวไฟสถานะของตัวอะแดปเตอร์เนี่ยจะขึ้นไฟสีเหลืองนะครับ ว่ามีไฟอยู่ แต่พอเสียบอะแดปเตอร์ไปที่เครื่องแล้วนะครับ ไฟตรงนั้นเนี่ยมันจะกระพริบนะครับ หรือดับลงไปเลยนะครับ เนื่องจากปลายทางของตัวไฟเนี่ยช็อตอยู่นะครับ ไฟเลยย้อนกลับนะครับ ไปที่อะแดปเตอร์นะครับเนี่ยถ้าปล่อยไว้ก็มีโอกาสที่อะแดปเตอร์อาจจะเสียด้วยได้นะครับ เนื่องจากมันมีการลัดวงจรอยู่นะครับ แต่ก็ทำการแก้ไขนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เปิดติดเหมือนเดิม ข้อมูลอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี้เรียบร้อย ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวแจ้งลูกค้าให้เข้ามารับเครื่องนะครับนี้นะก็ test เครื่องให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะครับ มีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกันสามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ Smile IT Service ได้เลยนะครับ